อ่านี่ครับตัวนี้สำหรับ ลูกค้าที่เสริม กลาง สิบสอง มิลนะครับ นี่ เสริมความสูงให้เลยตัวนี้เป็นหนังออยดำนะครับ เป็นบูทนะฮะเจาะรูเจ็ดรู เดินด้ายขาวทั้งตัวนะครับ ต่อหัว ติดคัดเกียร์ นี่สำหรับ ใส่ขี่มอไซค์ก็ได้นะครับติดคัดเกียร์ไว้ให้ นี่ครับ ฟันหนังนะครับเสริมกลาง สิบสอง มิลเพิ่มความสูงพื้น rubber sponge ลายแปดดาว เพื่อความนุ่มเบาใส่สบาย นี่ครับตัวนี้หนังออยดำนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งตัวนี้ นี่ครับ ผูกเชือก สี่รูเดินด้ายขาวเช่นเดียวกัน ร้อยไข่ด้านหน้า นี่ครับฟันหนัง เสริมกลางสี่มิล นี่ตัวนี้จะเสริมกลางแค่สี่มิลนะครับ ส่วนถ้าเป็น